เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางฝากช่อง ก่อนเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่าท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้ลุยฮานอยท่านผู้ชม ฮานอยปัง ฮานอยปังกอลาวท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเนาะค่ะเนาะ แอดไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะหากท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มน้ำโมนะคะเนาะ แอดไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้าด้วยค่ะเด้อแอดเข้ามาแล้วอย่าลืม ส่งสติกเกอร์เข้ามานำ เมื่อวานนี้ฮานอย ฮานอยปังเนาะค่ะเนาะสามตัวบ่แตกแต่ว่า อาแต่ว่าปังสามรอบเด้อท่านผู้ชมฮานอยจับคู่แตกตั้งสามรอบ อ่าแต่ว่า อ่าเจาะแตกอยู่เนาะค่ะเนาะชุดวัดใจบ่แตกแต่ว่าเจาะแตกอยู่ เมื่อวานนี้กาชาดศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่งเด่นหนึ่งกับสอง วิ่งหนึ่งรูดหนึ่งมาตามนัดเหล็กเด่นหนึ่งกับสองนี่ท่านผู้ชม บ่ค่อยหลุดเด้อค่ะเด้อเด่นหนึ่งกับสองนี่บ่ค่อยหลุดเมื่อวานนี้กอดข้อกันมา กาชาด อ่าบ่มาเด้อค่ะเด้อจับคู่บ่เข้าเข้าแต่เด่นหนึ่ง เฉพาะซ้ายรูดซ้ายวิ่งท่านผู้ชม พิเศษสี่ พิเศษเจ็ดเก้าห้า หากเก้าตัวกลับเจาะบ่แตกเด้อค่ะเด้อ ปกติสองหนึ่งตัวกลับเจาะบ่แตกท่านผู้ชม วี ไอ พี เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าตัวกลับเจาะแตกในหกคู่เด่นเน้นเจาะเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับท่านใดถืกยินดีนำฮานอยมัดร่วมหนูน้อยเข้ามาทั้งหมด สิบสามวันติดร่วมกับมือว่านเด้อค่ะเด้อสิบสามวันติดแล้วนะคะ ช่วงนี้ฮานอย มัดร่วมหนูน้อยเข่าเงาเนาะค่ะเนาะปกติแล้วสิเก้ามือ หลุด สิบมือหลุด สิบเอ็ดมือหลุด หลังๆมานี่เข่า สิบสามมือท่านผู้ชมสิบสามมือสิบสี่สิบห้ามือก็มีเนาะท่านผู้ชม ก็ถือว่าปังเนาะค่ะเนาะโดนๆจังหลุดสิบมือหลุดเที่ยนึงนี่เฮากะ บ่ขาดทุนดอกเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามตัวกันเลยฮานอยมัดรวม แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นจับวินนะคะ เด่นจับวินวันนี้นะคะมีห้า มีห้าหกสอง สามเจ็ดศูนย์นะคะ เลขเด่นท่านผู้ชมห้าหกสองสามเจ็ดศูนย์ เมื่อนี้เด่นประจำวันมาชนกับ ในตารางในสูตรแอดมินหนูน้อย สามตัวเพิ่นเด้ท่านผู้ชม เมื่อนี้ก็นาลุ่นอยู่เด้ท่านผู้ชมนาลุ่น อ่าเด่น เด่นห้า กับหกนะคะ แต่ว่าฮานอยมันเข้าติดกันมา สิบสามมือติดแล้วเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ก็ ระมัดระวังนำ เสาร์อาทิตย์นี่ละท่านผู้ชมเสาร์อาทิตย์นี่ละ ระมัดระวังนำ เพราะว่าเดินทางมายาวแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เลขเด่นดิท่านผู้ชมเลขขวัญขางเด่นมากๆเลย เอาจับคู่วินก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวหนูน้อยเจาะรูดให้ท่านผู้ชม อ่าสิบห้าคู่วินนะคะห้าหก ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกศูนย์ สองสาม สองเจ็ด สองศูนย์ สามเจ็ด สามศูนย์และเจ็ดศูนย์นะคะ เป็นจังใดท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านในลาวพัฒนาไม่ทันใดโชคหมานกันบ่ เมื่อวานในลาวพัฒนาหนูน้อยได้บอกในคลิปอยู่ดิท่านผู้ชม หนูน้อยมักหนึ่งกับหกสูตรอ่าเลขเด่นหนูน้อย อ่าสูตรหนึ่งกับหกนี่ มันมันเข้าติดกันมา สี่งวดแล้วเด้ท่านผู้ชม เขาติดกันมาสี่งวดแล้ว อ่าเมื่อวานหนูน้อยว่าจังได้หนึ่งกับหกก็ต้องมาตัวหนึ่งแต่ว่ามันบ่กอดข้อกันมาบ่บ่กอดข้อกันมาอีหลีท่านผู้ชมแต่ว่าหนูน้อยไปเลือกเอาหนึ่งหนูน้อยไปผิดทางท่านผู้ชม อ่าท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อก็มีคนถืกอยู่ท่านผู้ชมทั้งคนถืกแล้วก็ทั้งคนบ่ถืกสำหรับท่านใดถืกก็ยินดีนำท่านใดบ่ถืก สู้กันต่อไปเด้อค่ะเด้อ บัดที่นี่เจาะรูดท่านผู้ชมหนูน้อยสิเจาะรูดให้คุณพ่อคุณแม่เด่นห้ากับหกวิ่งห้ารูดห้าสุดซอยนะคะ มื้อนี้หาแอดมินหนูน้อยเด่นมากๆ ซ้ายวิ่งซ้ายรูดรูดหาสุดซอยเลยนะคะเด้อ กาชาดพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วหยุดเด้อท่านผู้ชมได้แล้วหยุด อย่าลืมว่าฮานอยตารางนี้ มา คู่เดียวกับมีเด้อค่ะเด้อบ่เกี่ยวกับรอบกาชาดท่านผู้ชม ถ้ารอบกาชาดเขาแล้ว ก็สามารถไปต่อได้ อ่าเน้นก็คือพิเศษปกติ วี ไอ พี ถ้าได้แล้วคือหยุดกาชาด ถ้าได้แล้วไปต่อได้บ่เกี่ยวกัน กาชาดนี่ ถึงจะมา พิเศษปกติ วี ไอ พี ก็มาได้ เมื่อวานนี้กาชาดหลุดเนาะท่านผู้ชมกาชาดบ่มา มื้อนี้ก็อย่าฟ้าวไปเด้อค่ะเด้อกาชาด ถ้ากาชาดมาเมื่อใดค่อยไปท่านผู้ชม เพราะว่ากาชาดนี่ถ้ามามันก็สิมาติดๆกันเด้อท่านผู้ชม อ่า เด่นห้า กับหกวิ่งห้ารูดห้าสุดซอยนะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะห้าหกห้าสองห้าสามห้าเจ็ด ห้าศูนย์ และหกสามนะคะ สองคู่วัดใจหนูหน่อยจอหายหาศูนย์นะคะเด้อเมื่อคืนนี้กับฝันได้เป็นสี่ศูนย์ศูนย์จังไดบุท่านผู้ชม แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝันดีอยู่ดิท่านผู้ชม หนูหน่อยฝันว่าได้แต่งงานใส่สุด ใส่สุดอ่าแต่งงานนั่นแหละท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นสุดอ่าสุดไทย งามงามท่านผู้ชม จักแต่งกับไผกับบ่รู้ในความฝันน่ะ มีฮอดรถแห่แต่ว่าในความฝันนั้นบ่ทันเห็นเจ้าบ่าวเด้ท่านผู้ชม ฝันว่าได้แต่งงานใส่สุดแต่งโตอยู่ ถึงแห่คนหลายหลายเด้ท่านผู้ชมงานแต่งเมื่อคืนนี่คนหลายแฮง อ่าแต่ว่า แต่งกับไผบ่รู้ตื่นก่อนเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าในความฝันน่ะฝันสิได้เข้าพิธีแต่งงาน ฝันดีอยู่ดิท่านผู้ชม เมื่อคืนนี่ เอาบัดที่นี่มาเบิงเลขเด่นประจำวันชนกับในสูตรหนูหน่อย เด่นประจำวันชนกับในสูตรวันนี้นะคะ เจ็ด สอง ห้า ถ้าหามันมาชนกันจังสิท่านผู้ชม ก็คือว่าเด่นมากๆเลยเด้อค่ะเด้อเด่นมากๆมาบ่มาบ่รู้ หากับหกเนี่ยก็ต้องมีให้เห็นแน่นอนซุมื้อท่านผู้ชมเพราะว่าเลขเด่นสองตัวนี่หากับหก แทบจะบ่หลุดเลยเด้อค่ะเด้อเลขเด่นหนูน้อยนี่ ท่านใดที่มีเลขเด่นเจ้าของแม่นๆ มัดจับใส่เลยท่านผู้ชมห้ากับหกนี่บ่ผิดหวังแน่นอน เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเด่นห้ากับหกวิ่งห้ารูดห้าสุดซอยนะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะห้าหก ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ และหกสามนะคะสองคู่วัดใจห้าสาม ห้าศูนย์นะคะ เอาต่อมาชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อชุดสามตัว สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ ชื่นชอบแนวทางตัวเลขสามตัวเนาะค่ะเนาะเอาท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาไปเทียบใส่กับเลขเด่นเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ชุดสามตัวแอดมินหนูน้อย เขาแน่หลุดแน่เด้อค่ะเด้อบ่ได้เข้าซุมือคือจัง วินสองตัวท่านผู้ชม สำหรับผู้มักเด้อค่ะเด้อผู้เพิ่นมักท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับถ่ายคลิปนี้ ผู้ใดสิสั่งของเนาะค่ะเนาะสบู่กาแฟยาสีฟัน จัดส่ง หลังปีใหม่เด้อค่ะเด้อตอนนี้บ่ส่งของแล้วร้านปิดหมดแล้วนะคะ ผู้ใดสิสั่งยาสีฟันกาแฟสบู่ สั่งจองได้เลยเด้อค่ะเด้อสั่งจองไว้ได้เลยนะคะสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีเขาชะงุ้มและโมโนยาสีฟันสมุนไพรท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อค่ะเด้อ สั่งจองไว้ได้เลยนะคะสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะท่านใดที่ทักไลน์เป็น อ่า สั่งซื้อในไลน์ก็ได้เด้อค่ะเด้อท่านใดที่ทักไลน์บ่เป็นก็โทรมา สั่งก็ได้ท่านผู้ชมสั่งซื้อได้ทั้งสองช่องทางนะคะก็คือทาง ไลน์แล้วก็ เบอร์โทรเอาสำหรับท่านใดที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกทุกท่านคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ